ใครไม่ชอบหอยยกมือขึ้น อันนี้เป็นหอย นะครับนานาชนิดไม่ว่าจะเป็น หอยจูบหรือหอยขมนะครับ หอยเชอรี่หอยปัง อันนั้นไข่ก็มีนะไข่ก็มี อันนี้เป็น บ่อปูนเลี้ยงปูนะฮะ แต่ปูก็ลงมาอยู่ในสระบ้างเพราะว่าขุดรูออกมา หอย หอยนานาชนิดนะครับ ดูความเปล่า เรามาชมบรรยากาศตอนเช้าของสวนณเดชน์เกษตรพอเพียง ซึ่งก็ พอเพียง ใน แปดสิบ ตารางวาหรือ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร นะครับเรามาชมบรรยากาศ กันนะครับ นี่สำเร็จแล้วน่าจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับก็มีสระน้ำมี ผัก นะครับนานาชนิดฝั่งนี้ก็จะเป็น ตัว มะเขือ แล้วก็มี ข้าวโพด ตรงนี้เป็นสระนะครับเลี้ยงหอย ปูปลา ตรงนี้เป็น ผักพายหรือคันจ้องยังไม่เกิดนะ ข้าวได้จากอาจารย์ขวัญมานะอันนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งอันนี้แปดสิบสี่ต้นนะครับ อันนี้สะระแหน่ มะละกอโหระพา อันนี้กระเจี๊ยบได้จากอาจารย์เฉลิมนะอันนี้อาจารย์เฉลิมก็ได้พอพันธุ์ก็เก็บมา อันนี้เป็นขิง พริกตะไคร้นะครับ กระชายพลาย ข้าวโพด ส่วนนี้เป็นเป็นส่วนสมุนไพรนะ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งนะครับสั่งมาจากญี่ปุ่น ส่วนนี้เป็นมัน ญี่ปุ่นนะครับจะดูว่าหัวมันเป็นยังไงเขาบอกข้างในเป็นหัวสี เหลืองข้างนอกเป็นสี แดงหรือไงนี่ครับ อันนี้ก็เป็นโซน แมงลักแล้วก็ มะเขือเทศ ที่กำลังเพาะนะครับเป็นคะน้าแล้วก็กวางตุ้ง แตงอันนี้แตงก็เก็บไปแล้วประมาณสองกิโลสามกิโลแล้วครับ ลูกก็ ใหญ่ขึ้นทุกวันนะดู ตรงนี้ เป็น ส่วนปลูกกล้วยนะครับ นี่พริกนะครับ ซุ้ม บวบ อันนี้ผักกาดเขียว กวางตุ้งฮ่องเต้ แล้วก็คะน้าฮ่องกง หอม ผักชี แมงลัก โหระพาอันนี้สัก เดี๋ยวผมจะแพนให้ดูรอบๆนะรวดเร็วทันใจ